รับมีร้านเติม Robux แนะนำไหมผมอยากเปลี่ยนเสื้อว่ะ
ร้านเติม Robux แนะนำเหรอ งี้ต้องร้านนี้เลยจีน ลาวาบัค ทางร้านเนี่ยมีบริการกด Robux ที่จีนต้องการด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น game pass map ไหนดังๆใน Roblox เนี่ย ลาวาบัคเนี่ยก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเลย ต้องบอกเลยว่าหลาย map มากๆ
อุ้ยรับดูดิชุดใหม่โคตรเฟี้ยว
ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากเท่แบบนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการเว็บ ลาวาบัคนะฮะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้มา Project Slayer กับเน็ตหอกูเนี่ย โหลดเสร็จตอนไหน
โอเค
เอาเลยครับ ก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Project Slayer นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมอยู่กับพี่จีนของเรานั่นเองจากช่องจีจาร์ดนะครับผม
สวัสดีครับ
โอเค อย่างที่อ่าเดี๋ยวก็มีแบบลง ผมอาจจะลงคลิปพร้อมกับพี่จีนแหละคุณผู้ชม ก็เป็นคลิป First Impression อีกแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่เปิดใหม่ก็คือเกมจากอนิเมะคิมิสึโนเยบะนะครับผม เกิดรอโหลดนะครับ เน็ตหอนะคุณผู้ชม ขออภัยนะครับ อุ้ย แต่คาตอมไม้มันแบบ อะไรวะเนี่ย
เป็นไงพี่วิทย์
เหมือนไอ้นี่จริงนะ อะไรมันชื่ออะไร แกน แกนพีทเออ
แกนพี
เออ แกนพีท
ผมปรับสเกลไม่ได้นะ
เออ เหมือนกันปรับไม่ได้ คือไงวะ อันนี้คือมันปรับไม่ได้อยู่แล้วหรอ หรือว่ายังไง เออ อาจจะบั๊ก อันนี้ผมปรับอะไรไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม เท่าที่เห็นตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เกมแบบเพิ่งเปิดเลยนะครับผม อาจจะมีบั๊กเนาะ เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค คุณผู้ชม ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย คนเล่นถล่มทลายมากนะครับผม อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่านะครับผม เกือบ แปดหมื่น นะคุณผู้ชม ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกมบั๊กด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ระหว่างนี้ผมก็ขอพูดเกริ่นรอตัวเกมฟิกสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคนที่มาติดตามช่องผมเนาะ ผมว่าผมก็คงทำคลิปแนวนี้แหละ ออกมาเหมือนเหมือนแบบ Devon Four นะครับผม แต่ว่าผมคงเน้นไปทางด้านคอนเทนต์ของอสูรเนาะ คนที่อาจจะติดตามทางด้านของ Slayer เนี่ยอาจจะต้องไปฝั่งของอ่าพี่จีหรือว่าจากช่องจีจ้าแทนนะครับผม
ใช่แล้ว
อืม เพราะพี่จีจะทำพวกของ Slayer นะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมก็ หลังจากเมื่อคืนนะที่ตัวเกมถูกเปิดนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผม ผมก็ตื่นมานะ เมื่อคืนผมไม่ได้อยู่รอเขาฟิกพวกบั๊กต่างๆนะครับผม ก็คือขอนอนก่อนนะ แล้วก็ตื่นมาอัดนะครับ ซึ่งพี่จีนของเราก็เหมือนจะเวลนำไปแล้วนะ
เล่นและติดนึง
เล่นไปละติดนึงนะครับผม โอเค เรานี้เราแต่งตัวแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออันดับแรกนะเราสุ่มแคนกันก่อนดีกว่านะครับผม
เฮ้ยเอาว่ะ
สุ่มไปเลยครับไฟสปิน
มีในเกมในโค้ดอีกสิบห้าสปิน
โอเค โทโดโรกิ โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย บวกขนาดนี้
ได้แล้วชีวิต
เอ้า <laughs> ได้ legendary ชินาสุกาวะ
เฮ้ย ตระกูลเดียวกันสวย
เอ้ยสวยเราเป็นตระกูลเดียวกันดีกว่ากูไม่เอากูไม่เสี่ยงอะ
ผมเสี่ยงมาร้อยกว่า spin แล้วนะ นี่ผมแต่งเป็นอิจิโกะเลยมาท่องโลก
รองเท้า ใช่เหรอ
ค่าศูนย์
โอเคอันนี้ก็อยู่ในช่วงอธิบายระบบต่างๆนะคุณผู้ชม อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคครับ ไปครับ โอเคเรากดล็อกหน้าจอไปนี่ตามไปสอนเลยนะ โอเค อุ้ย เหมือนแกนพีชมาก <laughs> โอเคกด control นะครับ โยระบบการปีน อ๋อโอเคเราต้องกดค้างด้วยนะ เอ๊ะไม่ต้องนี่หว่าโอเคฮะแค่กดทีเดียวนะคุณผู้ชมแหมมันก็จะปีนเลยนะโอเคครับไปโหต้องวิ่งไกลเลยฮะ เจ็ดร้อยเมตรอันนี้เจ็บไหมเนี่ยอ๋อโอเคโอเค อ่าต้องค่อยๆปีนไป <laughs> เฮ้ยอึ๊บอ่าได้โยผมไม่แน่ใจว่ามี fall damage ไหมนะคุณผู้ชมผมว่าน่าจะมีนะฮะถือว่าเขาทำแบบบิวบรรยากาศออกมาค่อนข้างโอเคนะ มาฮะ เรามาเจอมอนละ มาดู mechanic การต่อสู้กันนะครับ โอเค อุ้ย โว้ ทำไมมันตีไม่ออก ตียากมากคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่า ping หรือเปล่านะ อุ้ยคืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่ามัน bug หรือเปล่านะเพราะว่าผมกดอ่าเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วนะครับผมแต่ว่าผมตีไม่ได้นะ เออผมกดคลิกซ้ายตีไม่ได้นะครับผม อ้าว <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ยดอกไม้ดอกไม้เก็บอืม
สะสมไว้อันหนึ่ง
โอเคนี่คือเส้นทางเป็นอสูรของเรา
เออเดี๋ยวผม ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมช่วยพี่วิทย์เก็บแล้ว drop ให้พี่วิทย์ด้วยดีกว่า
มันได้เหรอ
ได้ฮะเพราะตังค์ยัง drop เลยเลยพี่วิทย์
เอ้ยโคตรแจ่ม มาคุณผู้ชมตอนแรกเรา skip จาก tutorial ไปนะครับผมเพราะว่ามัน bug นะ โอ้โอ้โอ้ หืม ping เลยเนี่ยเซิร์ฟ
ได้เซิร์ฟ ping ตอนนี้เลยลำบากหน่อย ถ้าถ้าเกิดจะ bug บางทีก็ไม่แปลก
อ๋อไอ้นี่เป็นไรเนี่ย ใครอะ เป็นไรอะ
อ๋ออันนี้มันเป็น quest ที่สองฮะที่ผมแนะนำ
อ๋อ
ก็คือกด head แบกกันเนี่ยแล้วก็สู้กับพวกนี้ไปด้วย ต้องแบกตลอดนะ
อ๋อ โอเค
พอสู้ไปด้วย มันก็ทำ quest ได้แล้วมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ นี่แต่ถ้าเกิดรับอยากได้ตังค์ไวๆดาบที่ผมใช้กันมันพันหนึ่งร้อยเนี่ยมาฟาร์มตรงนี้
อู้ โอเคฮะเอาวะนี่ข้อดีของ มีคนเป็นไกด์มีคนเฮ้ย รักเวนเนอร์ นั่งได้ปะ
เคยมันนั่งไม่ได้อะมัน
อ๋อ
มันเดินไปกลับไกลอยู่ประมาณแต่มันได้สามร้อย
โอ
แต่ถ้าเกิดอ้ยากได้ไวนิดนึงก็ตรงเนี้ยชีวิต
อ่า
ตามบนไปเก็บข้าวสี่สี่ครั้ง
เก็บข้าวสี่ครั้ง
ใช่
โอเคมา
ได้เฉลี่ยร้อยยี่สิบที่ผม จำได้นะ
โอเคมาคุณผู้ชมเรามาเก็บข้าวดีกว่าไม่เป็นแล้วนักล่าเป็นชาวนาดีกว่า อุ้ย โมนี่
ซื้อดาบได้เลยวะเนี่ยมีคนแจกไหมาให้ผมไง
อ๋อ
ผมแล้วเอามาแจกต่อ
ยอดเนี่ยฮะเรามี starter แล้วสมทบทุนนะ
พี่วิทย์มีตังค์เท่าไหร่อะตอนนี้
ผมมีหนึ่งพันหนึ่งฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยป่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยตรงนี้เลย
เราตามอิจิโกะไปฮะ
เฮ้ยปักเปา
อิจิโกะอิจิโกะ
นี่ดาบขวานะพี่วิทย์ดาบขวามันจะมี buff แบบบวกหนึ่งซอสแล้วก็ความทนอะไรเงี้ย
โอเคครับ งอ ขาวทั้งตัวเลยตอนนี้
ใช่ฮะ quest แรกอ่าผมจะที่ผมแนะนำนะ ก็คือ quest แรก quest สองไอหัวชมพูอะ quest สองฮะ
อืม
มันจะมีกด skip quest พี่วิทย์เห็นไหม
อ่าอ่า
ผมก็จะกด skip quest เอ skip skip quest to quest สองด้วย
อ๋อ
ไอ้ไอเปาลากเกวียนไปแล้ว
โอเคมันก็ให้แบกใช่ไหม
ใช่ฮะกดตัว H แบกแบกแล้วก็สู้อะ
โอเคครับ มานี่อือ อุ้ย
ต้องแบกตลอดนะพี่วิทย์
เอ้า โอเค มานี่ เอ้าเดี๋ยวล่วง อืมจังหวะนี้ตีมั่วไปก่อนตีตีมั่วไปก่อนตีมั่วไปก่อน <laughs> อืมมาส่งแล้วครับ อ่า อืมโอ้โหดู ลุมลุม <laughs> ลุมตีบอสอืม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 เออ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 ไม่ต้องขยับอู้ โอเคในช่วงในช่วงต้นก็น่าจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็คือเราต้องมาวน loop quest ทางด้านของ quest แรกตัวนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับปรับเสียงก่อนนะเสียงมัน ambient โอเค อ่าประมาณนี้ นะครับ ช่วงแรกก็อาจจะต้องวน loop ทำ quest นี้ไปก่อนนะครับน่าจะยังปรับอะไรเปลี่ยนน่าจะยังปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชมเท่าที่ผมไปดูอ่านไกด์มาเนี่ยก็คือต้องเลเวลสิบห้านะครับถึงจะ อ่าเริ่มแยกสายแล้วนะสำหรับคนที่อยากเล่นพวก Slayer เนี่ยก็จะต้องไปทำ Final Selection นะครับผมส่วนคนที่เป็นอสูรเนี่ยก็อาจจะยุ่งยากหน่อยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็คงทำไกด์มาแหละคุณผู้ชมก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะแต่ว่าก็จะพยายามทำออกมาให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับคงแบบว่ามีประมาณนี้แหละอาจจะยังไม่ได้มีเขาเรียกอะไรภาพ footage ให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นมากเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นการเล่นแบบธรรมดาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมผมถึงจะมาให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับผมสำหรับตัวเกมเนาะก็อาจจะเป็นไกด์อสูรแหละนะฮะคลิปหน้าที่มาทำนะครับ โอเคตอนนี้ก็ gliding ไปก่อนนะครับก็เอาล่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ถือว่ามาดูระบบเกมคร่าวๆเนาะอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับผมก็ อ่ามีประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะครับผมแล้วก็ขอเก็บข้อมูลต่างๆก่อนเนาะเพื่อที่จะมาเป็นไกด์บอกคุณผู้ชมนะครับ โอเคก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะคุณผู้ชมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีนะครับ